Hello my friend. Hello. Welcome to Pipa Family. I want to show you what I grow my vegetable in my back garden, guys. Come along with me. สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ภา พาเพื่อนๆมาตัดผักหลังบ้านนะคะ ค่ะเป็นคนชอบปลูกค่ะ มันก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ก็พอได้นะคะ พาเพื่อนๆมาเก็บผักเด้อ ผักก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ รดน้ำทุกวัน ขึ้นมาปะหลอมปะแหลมก็จะ ต้นฝอยๆนะคะ พี่ภาเพิ่งจะเอาเม็ดลงเมื่อตอนพี่ภากลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็ใช้เวลา 2-3 อาทิตย์นะคะ ก็เพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเขาก็จะออกดอกออกเร็วมาก ก็จะตัดเอาไปดองนะคะ ขยำขยำแล้วก็เพราะว่า ถ้าปล่อยให้เป็นดอกก็ต้นแข็งทิ้งเปล่าๆ ก็เลย แล้วพี่ภาก็จะสับดินแล้วก็เอาลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ยังเหลือเวลาซัมเมอร์อยู่นะคะ ยังเหลือซัมเมอร์อยู่
ผักเด้อยังไงถ้าเกิดภาพเป็นยังไงพี่ภาก็ยังไม่เห็นภาพ
เพื่อนๆจะทราบดีนะคะว่าพี่ภาเป็นคนที่ชอบ
เป็นยังไงพี่ภาก็ยังไงก็ต้องขอโทษนะคะ
ปลูกโน่นปลูกนี่นะคะ
ตัดแป๊บเดียวก็ได้กะละมังแล้วเห็นว่าต้นเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวก็แข็งแล้วค่ะเพราะว่าดอก
เวลาเราปลูกเองน่ะเรารู้ว่าเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ไม่มีสารพิษอะไรอย่างเงี้ย
ก็เริ่ม พี่พาก็เนื้อแดไม่สบาย
เวลาเราเก็บเอามาทำอะไรทานเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ
นอน สงสารตัวเองอยู่
เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าปลูกแล้วมันจะได้ไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อไหร่จะแข็งแรงเมื่อไหร่จะออกมา อยากออกมาทำนู่นทำนี่
พี่ภาไม่ได้ว่า เน้นว่าจะต้อง
พี่พา
ดีเลิศอะไรอย่างนี้นะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ
오늘은 하늘이 아주 파 래.
ไม่รู้จะรีบออกไปไหน
나의 앞에 있는 네 모습도 눈부 시기 만 해.
อันนี้เม็ดผักพี่พาก็ซื้อมานะคะ
세상은
เม็ดผักที่นี่ซื้อที่นี่ไม่ค่อย
따 뜻 해. 나의 곁에 있는 너로 변하지 않는 네 모습으로 난 늘 행복해. 우리 같이 한 시간들 때론 힘든 적도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고 이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고 지켜줬잖아. 내게 너의 존재는
ดอกไม้พี่ภานี่ก็จะเยอะนะคะ
마치 공 기와 같아. 아 침 창문 틈
อันนี้เม็ด คะน้าค่ะจะเก็บเอาไว้นะคะเพื่อนๆ
햇살과
จะเก็บเอาไว้ปลูกปีหน้า
시간이
จะได้ไม่ต้องซื้อเม็ดอยู่ประจำนะคะ
나에게 더 깊은 사랑이 되어
ไปค่ะ เอาผักไปล้าง
언제나 나의 곁에 늘 있어줘. 가끔은
ได้มาเราก็มาล้างนะคะ เอาดิน
견디기
เอาทรายออกค่ะเพื่อนๆ
내 곁을 지키
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ยังไงเราพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้พี่ภาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
그래도 우린 늘 옆에 있어 위로했잖아. 때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 결국엔 또 우린 하나인 것을 알게 됐잖아. 이제서야 모든 것은 달라진 거야.